สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Jill's story ตามใจจิ๋ว วันนี้จะพาไปเที่ยวสวนสาธารณะสวนรมณีนาถซึ่งตั้งอยู่ระหว่างถนนมหาชัยกับถนนสิริพงษ์ ก่อนที่จะมาเป็นสวนสาธารณะ พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นเรือนจำมาก่อน โดยในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม สมัยรัชกาลที่ ห้า ได้พระราชทานพระราชทรัพย์จัดซื้อที่ดิน เพื่อสร้างเรือนจำ และทรงมอบหมายให้นายห้างชาวอังกฤษเป็นผู้รับเหมาจัดสร้าง สร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เรือนจำแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าคุกกองมหันต์โทษหรือคุกใหม่ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการปรับปรุงสถานวัยหนุ่มบางเขนหรือเรือนจำคลองเปรม และได้ย้ายผู้ต้องขังจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปควบคุมรวมกัน ได้มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยการทุบอาคารที่เคยเป็นที่ทำการของเรือนจำกว่า เจ็ดสิบ หลัง คงเหลือเพียงแนวรั้ว กำแพง ป้อมยาม และซุ้มประตูทางเข้าไว้เป็นสัญลักษณ์ และจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ ปัจจุบันปิดปรับปรุง และจะเปิดให้บริการอีกครั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในส่วนของพื้นที่สวนสาธารณะได้มีการพัฒนาเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสที่ทรงพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยพระราชทานนามใหม่ว่าสวนรมณีนาถหมายถึงสวนแห่งพระนางผู้เป็นที่พึ่ง
ซึ่งภายในสวนสาธารณะแห่งนี้จะมีทั้งลานสวนดอกไม้และน้ำพุ ยังมีสวนสุขภาพ ลานกีฬา สวนสมุนไพร ลานอเนกประสงค์ สนามเด็กเล่น และถนนสำหรับวิ่งออกกำลังกายด้วยค่ะ
ปัจจุบัน สวนรมณีนาถเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจนถึงสามทุ่ม
ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ